สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ porlor Channel ห้องเล่นเกมของสองพี่น้องที่พี่ปล้องนั่งเล่น ส่วนน้องปลื้มนั่งดู และรวมหัวกันเล่าเรื่องต่างๆจากเกมสำหรับคลิปวันนี้ก็เป็นควันหลงวันแห่งความรักเนาะก่อนจะไปเข้าเนื้อเรื่องกัน ก็คงต้องบอกกับผู้ชมทุกๆคนว่า สุขสันต์วันวาเลนไทน์ย้อนหลังนะคะสำหรับใครที่มีคู่ก็ขอให้รักกันนานๆ ส่วนใครโสดอยู่ก็ขอให้มีความรักดีๆเข้ามาไวๆนะคะด้วยความที่ธีมคลิปนี้เป็นวันแห่งความรัก อย่างที่เราอาจจะเคยได้ยินกันมา วันที่ สิบสี่ กุมภาเราจะเอาไว้ระลึกถึงเซนต์วาเลนไทน์ และสัญลักษณ์ของวันวาเลนไทน์ที่เราคุ้นเคย ก็คือคิวปิด ภาพลักษณ์เด็กน้อยมีปีกหัวเหลืองหยิกหย่อย ใส่ชุดขาวแบบกรีกโรมัน ที่ถือธนูไล่ยิงชาวบ้านปิ้วๆให้ตกหลุมรัก พูดถึงขนาดนี้ คุณรู้หรือไม่ว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของใคร คำตอบก็คือพ่อแม่ของเขาอยู่บนโอลิมปัสกันทั้งคู่ ซึ่งก็คือแอเรส เทพแห่งสงคราม และ aphrodite เทพีแห่งความงามและความรักนั่นเอง อารัมภบทกันมาขนาดนี้ แน่นอนค่ะ เราจะไม่พูดเรื่องเซนต์วาเลนไทน์ ในเมื่อเขาไม่ได้อยู่ในปกรณัมกรีก คิวปิดก็ไม่ได้โผล่มาในเกม Hades ดังนั้นเหลือเพียงคนที่อยู่ในธีมของความรัก และโผล่มาในเกม Hades ใช่ค่ะ aphrodite แม่ของคิวปิดนั่นเอง สำหรับการเกิดของ aphrodite เนี่ยมีการแบ่งออกเป็นสองแบบตามนักกวีสองคน ระหว่างโฮเมอร์กับเฮซิโอด โฮเมอร์ได้บอกในมหากาพย์อีเลียดไว้ว่า aphrodite เป็นลูกของซุสกับไททันไดโอเน ส่วนเฮซิโอดบอกว่า aphrodite เกิดจากฟองมหาสมุทรในตอนที่ไททันโครนอสโยนอูรานอสเทพแห่งท้องฟ้าลงทะเล โดยเฮซิโอดได้อธิบายถึงชื่อของ aphrodite ไว้ด้วยว่าอฟรอสแปลว่าฟองในภาษากรีก ดังนั้นนางจึงมีต้นกำเนิดจากการผุดขึ้นจากฟองนั่นเอง ว่ากันว่าถ้าในหมู่เทพด้วยกันเองเนี่ย อพอลโล เทพแห่งพระอาทิตย์ จัดว่าเป็นตัวท็อปเรื่องหุ่นเซ็กซี่สำหรับผู้ชายในยุคกรีก เทพีแห่งความงามอย่าง aphrodite คือตัวท็อปเรื่องหุ่นเซ็กซี่สำหรับผู้หญิงในสมัยกรีกเช่นกัน คนส่วนใหญ่ในสมัยนั้นจะมองว่าเธอทั้งสวย ทั้งมีเสน่ห์ทำให้รูปวาดของ aphrodite ที่มีในสมัยนั้น ส่วนใหญ่มักเป็นรูปนูดเพื่อเป็นตัวแทนของหุ่นสมส่วน ดูน่าหลงไหล แต่ก็ดูเอื้อมไม่ถึงในเวลาเดียวกัน ถ้าให้เปรียบเทียบตามสุภาษิตเนี่ย aphrodite ค่อนข้างเข้าข่ายสวยแต่รูปจูบไม่หอม ด้วยความที่สวยจนใครๆก็ชอบ ใครๆก็หลงรัก เพราะต้านเสน่ห์ไม่ไหว ดูดีจนไม่มีข้อเสีย ทำให้ในมหากาพย์อีเลียดโฮเมอร์ได้แต่งให้
Yeah.
aphrodite เป็นคนที่อ่อนแอ และน่าสงสารถึงขั้นที่ว่ามนุษย์ไม่กลัว และกล้าที่จะทำร้ายนางได้แบบไม่คิด จนนักกวีคนอื่นๆในยุคหลังจากนั้น ให้ aphrodite เป็นคนทรยศร้ายๆ ใช้อำนาจฆ่ามนุษย์ซะงั้น
โอ้โห คุณครูครับ ป้องไม่เข้าใจครับ ที่บอกว่าสวยอะสวยขนาดไหน บอกให้ชัดๆหน่อยได้ไหมครับ
ว่ากันว่า สวยขนาดที่เป็นชนวนก่อสงครามได้อะค่ะ อย่างที่ปลื้มได้บอกไปตอนต้น aphrodite เป็นเทพีแห่งความรักด้วย ในเมื่อเป็นเทพีแห่งความรักเนี่ย มันก็ต้องมีเรื่องรักๆใคร่ๆกันบ้าง ซึ่งความรักของ aphrodite นั้นกว้างใหญ่ซะเหลือเกิน เริ่มซอฟต์ๆจากเรื่องแรก เป็นสมัยที่ aphrodite ยังไม่ขึ้นมาที่โอลิมปัส จริงๆแล้ว นางมีคนรักอยู่หนึ่งคน ชื่อเนริทีส ตรงนี้ปื้มไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกไหม เนื่องจากเขาไม่มีประวัติในภาษาไทยเลย เนริทีสเป็นทั้งแฟน ทั้งเพื่อน และเป็นรักแรกของ aphrodite ด้วย พวกเขารักกันและอยู่ด้วยกันในทะเล แต่เมื่อเวลามาถึง aphrodite จะต้องขึ้นมาโอลิมปัส นางก็ชวนเนริทีสมาด้วย คงเป็นความมั่นใจของนางแหละ ว่ายังไงเขาคงจะไม่ทิ้งให้เธอไปคนเดียว และด้วยความมั่นใจนี่แหละค่ะ ตัวทำผิดหวังชั้นดีเลย เนริทิสไม่ยอมมาด้วย ทำให้นางโกรธ มองว่าเขาน่ะหักหลังหล่อน เลยสาปให้เขากลายเป็นหอยอยู่ใต้ทะเลต่อไป เทพบนโอลิมปัสโดน aphrodite ฟาดไปทั้งหมดแค่ห้าคนจากสิบสองคนเอง ฟังดูแล้วเบาๆเนาะ ยังไม่ถึงครึ่งเลย แต่ความเป็นจริงก็คือ เทพผู้หญิงบนโอลิมปัสมีห้าองค์ เพราะงั้นจะเหลือเทพผู้ชายบนโอลิมปัสทั้งหมดเจ็ดองค์ ใช่ค่ะ ห้าจากเจ็ด มีเพียงสององค์ที่ไม่เสร็จ aphrodite เอาเป็นว่าปลื้มจะไม่เรียกเทพเหล่านี้ว่าเป็นคนรักของ aphrodite แต่ขอเรียกว่าลูกค้าแทนละกัน สาเหตุที่ปลื้มใช้คำว่าลูกค้า เนื่องจาก aphrodite เนี่ยมีความทั่วถึง แม้นางจะมีเป้าหมายในใจ แต่นางก็พร้อมที่จะไปกับคนอื่นๆเช่นกัน เรียกได้ว่านางเปรียบตนเองราวกับเป็นเจ้าของห้องเช่า แล้วหัวใจเป็นห้องว่างรอคอยชายหนุ่มมาเช่าและจับจองคนละห้อง คนละห้อง อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ที่น่าแปลกและค่อนข้างหลุดโผที่เทพองค์นี้ไม่มาเป็นหนึ่งในลูกค้าของ aphrodite นั่นก็คือซุสเทพเจ้าแห่งสายฟ้า
Yeah.
ตรงจุดนี้เนี่ยมีเรื่องเล่ามาสองแบบ แบบแรกซุสไม่ทำอะไร เพราะซุสเป็นพ่อของ aphrodite แต่ลูกคนอื่นๆแกก็ไปป่ามปามเขานะ แบบที่สองซุสพยายามจะข่มขืน aphrodite แล้ว แต่นางหนีทันค่ะ ส่วนอีกคนที่รอดไปก็คืออพอลโล เทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์นั่นเอง ทีนี้เราจะมาเข้าสู่ช่วง aphrodite กับลูกค้าที่เหลือทั้งเจ็ด เรื่องราวการพบปะลูกค้าแต่ละคนของ aphrodite มันเริ่มต้นที่ว่า เมื่อ aphrodite ขึ้นมาที่โอลิมปัส เหล่าเทพทั้งหลายต่างหลงไหลในความมีเสน่ห์และน่ารัก ไม่เว้นแม้แต่เทพีที่บริสุทธิ์ผุดผ่องอย่างอาร์ทิมิสและอาธีนา ความพีค คือนางได้สร้างความยุ่งเหยิงบนโอลิมปัสโดยที่ไม่รู้ตัว เพราะผู้ชายเกือบๆทั้งหมดต่างต้องการ aphrodite เป็นของตัวเอง เดือดร้อนไปถึงซุส ซุสเลยแก้ปัญหาโดยการให้ aphrodite แต่งงานกับเฮเฟสทัส เทพแห่งการสร้างอุปกรณ์ต่างๆให้เหล่าทวยเทพ ซึ่งเฮเฟสทัสนั้นเป็นเทพที่ถูกบรรยายไว้ว่าเป็นเทพที่อัปลักษณ์ขาเป๋ และแน่นอนว่าการแต่งงานครั้งนี้ aphrodite มีความคิดแค่ว่าขอให้มันผ่านๆไป เพราะฉันจะไปหาคนอื่นเช่นกัน อันที่จริง aphrodite ต้องการลูกค้าที่ค่อนข้างจะดูเดือดและอันตราย ดูออกสไตล์ bad boy ซึ่งเป้าหมายที่ถูกอกถูกใจนั้นก็ไม่พ้นแอเรส เทพแห่งสงครามนั่นแหละ แล้วดูท่าแอเรสเองก็เล่นด้วย จังหวะที่กำลังสวีทวิดวิวกันสองต่อสอง ราวกับฉากในหนังซิทคอม เฮลิอัส ไททันที่เป็นเหมือนตัวแทนของดวงอาทิตย์ที่กำลังขี่รถม้าศึกข้ามท้องฟ้าอยู่นั้น ก็ได้เห็นฉากเลิฟซีนเข้าให้พอดิบพอดี เฮลิอัสเนี่ยก็เลยทำตัวเหมือนคุณป้าข้างบ้าน ที่จับได้ว่าเมียคนข้างบ้านมีชู้ เลยรีบแจ้นไปบอกเรื่องราวที่ติดตาให้กับเฮเฟสทัสอย่างรวดเร็วขนาดที่ว่าม้าศึกที่ขี่อยู่ยังช้าไปกว่าใจของเขา ด้วยความโมโหปนเสียใจ เฮเฟสทัสเลยประดิษฐ์ตะข่ายทองแดงเพื่อดักจับชู้รักในทันที พอฟังมาถึงจุดนี้ ทุกคนคิดว่าตะข่ายนั่นจะจับชู้รักได้ไหมคะ คำตอบก็คือจับได้ค่ะ เรียกได้ว่าคาเตียงกันเลยทีเดียว เพื่อที่จะเป็นการประจานให้เจ็บแสบ ในขณะที่คู่ชู้รักทั้งคู่ติดอยู่ในตะข่าย เฮเฟสทัสจึงได้ไปเรียกเหล่าเทพองค์อื่นมาหัวเราะเยาะเย้ยทั้งคู่ แต่ต้องยอมปล่อยทั้งคู่ไป เพราะโพไซดอนบอกให้ปล่อยทั้งคู่ซะ เรื่องมันก็เหมือนจะจบ แต่เปล่าเลยค่ะ โพไซดอนที่ได้มาเห็น aphrodite เปลือยกาย ก็ตกหลุมรักนางซ้ำอีกครั้ง ซึ่งตัวเฮเฟสทัสก็น่าจะไม่รู้เรื่องนี้ แต่ความน่าจะแตกตอนมาเห็นลูกสาวของ aphrodite กับโพไซดอนนี่แหละ แต่ใช่ว่า aphrodite จะปล่อยลูกค้าที่นางต้องตาต้องใจให้จากไป ภายหลังเรื่องตาข่ายทองแดงนั่น นางก็ยังคงแอบไปหาแอริสอยู่ จนสุดท้ายทั้งคู่มีลูกด้วยกันถึงแปดคน ชดเชยความอับอายที่โดนจับได้ในครั้งนั้น หนึ่งในนั้นก็คือคิวปิดนี่แหละค่ะ ตัวแทนแห่งความรักของทั้งคู่ เมื่อได้เป้าหมายสมใจแล้ว นางก็ไปหาลูกค้าคนอื่นต่อค่ะ คนนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน คนส่งสารของโอลิมปัส เฮอร์มิสนั่นเอง ถ้าเทียบกับเทพองค์อื่นๆแล้วเนี่ย เฮอร์มิสเองก็ไม่ได้มีภรรยามากมาย แต่ก็สามารถยืดอกอวดผู้ชายคนอื่นได้อย่างภาคภูมิ ว่าครั้งหนึ่งเขาเคยฟาด aphrodite เลยนะ แถมมีลูกด้วยกันหนึ่งคน และลูกค้ามามืดคนสุดท้ายบนโอลิมปัส ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ไดโอนิซัส เทพเหล้าองุ่นนั่นเอง คู่นี้ไม่รู้ไปเจอกันอะไรยังไง รู้แค่ว่าไปไปมามาก็ลูกหนึ่งแล้วจ้า เมื่อลูกค้าบนโอลิมปัสได้หมดลงไปแล้ว aphrodite ก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุด ว่ากันตามจริง ลูกค้าของ aphrodite ยังมีคนเป็นอีกไม่เยอะมากเท่าไหร่ จำนวนก็เท่าๆกับเหล่าเทพโอลิมเปียนนั่นแหละ ห้าคนเบาๆ แต่จะขอเล่าถึงแค่สองคนที่เด็ดๆละกัน คนแรก อโดนิส ว่ากันว่า ครั้งหนึ่ง นางไปเก็บเด็กผู้ชายที่เจอข้างๆต้นเมียรา แล้วไปที่ยมโลก พร้อมขอให้เพอร์เซโฟเน่ดูแลเด็กคนนี้ให้ หลายปีต่อมา aphrodite ได้ลงไปเยี่ยมอโดนิส แต่อโดนิสโตขึ้นมาเป็นหนุ่มหล่อซะงั้น
Yeah.
นางจึงตกหลุมรักในความหล่อของเด็กหนุ่มคนนี้ ด้วยความกระสัน หันอยากจะกินเด็ก นางก็เลยขอตัวอโดนิสกลับไป แต่ว่าเพอร์เซโฟเน่ไม่ยอม เดือดร้อนขึ้นไปถึงซุสที่ต้องลงมาจัดการให้ ซุสเลยแบ่งให้อโดนิสลองใช้เวลากับเทพีทั้งคู่ แต่ใจเกเรของเด็กหนุ่มอโดนิส เขาก็ได้เลือก aphrodite ไปแล้ว เขาได้ไปใช้เวลากับ aphrodite จนมีลูกด้วยกันสองคน และงอแงไม่ยอมกลับเมื่อถึงเวลาที่ต้องลงมาอยู่ยมโลกกับเพอร์เซโฟเน่ ด้วยความโมโห เพอร์เซโฟเน่จึงส่งหมูป่าที่มีเขี้ยวโค้งยาวคมกริบมาขวิดอโดนิส อโดนิสจึงติดสถานะ bleeding จนตายในอ้อมแขนของ aphrodite aphrodite คร่ำครวญกับการจากไปของชายหนุ่มที่รัก จนมีดอกไม้ผลิบานออกมาจากน้ำตาของเธอ ซึ่งก็คือดอกอนีโมเน่สีแดง คนที่สอง แองชิเซส เคสนี้ถือว่าค่อนข้างร้าย aphrodite เนี่ยร้ายมาก แองชิเซสเป็นเจ้าชายเมืองทรอย aphrodite ตกหลุมรักเขาเข้าอย่างจัง เธอเลยปลอมตัวว่าเป็นเจ้าหญิงและล่อลวง ยั่วยวน ชวนเขาหลับนอน ได้กันเสร็จสรรพ ก็เปิดเผยตัวตน แถมให้ความหวังเขาว่า จะมีลูกชายให้เตงแน่นอนไม่ต้องห่วง แต่ขอให้เก็บเรื่องรักๆใคร่ๆระหว่างเราไว้ได้ไหม ขอละ นางฟันเขา และขอให้เขาไม่ปูดเรื่องนี้ ทุกคนคิดว่าแองชิเซสจะทำได้ไหมคะ ถ้าทำได้ มันก็คงไม่มีเรื่องต่อเนอะ แน่นอนเลยค่ะ ว่าทำไม่ได้ ซุสรู้เรื่องนี้เข้า เลยใช้สายฟ้าฟาดเข้าที่แองชิเซสจนตาบอด ทำให้เขาไม่มีโอกาสได้เห็นลูกชายของเขา เอเนอัส ผู้ที่จะไปมีบทในสงครามเมืองทรอยต่อไป เรื่องราวของ aphrodite กับลูกค้าทั้งหลายก็จบเพียงเท่านี้แหละค่ะ ส่วนตัวปลื้มไม่ค่อยชอบในการที่ทั่วถึงของ aphrodite เท่าไหร่หรอก เป็นเทพีแห่งความรักทั้งที ก็ช่วยให้มันเป็นรักเดียวใจเดียวหน่อย ไม่ใช่ได้หมดถ้าสดชื่นอะไรขนาดนี้ ก็เอาเป็นว่าเรื่องของนางกับลูกค้า ก็ละไว้ว่าฟังเพื่อความบันเทิง อย่าเอาไปทำจริงกันก็พอ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเนื้อเรื่องของใครก็มาติดตามกันนะคะ ถ้าชอบคลิปของเราก็ฝากกดไลค์ ส่วนถ้าใครอยากให้เพื่อนเห็น ก็ฝากกดแชร์ และถ้าอยากเป็นกำลังใจให้เรา ก็ฝากกด subscribe แล้วกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปของพวกเรานะคะ แล้วก็พวกเราไลฟ์ทุกวันเวลาสองทุ่มครึ่งทั้งทาง Facebook และทาง YouTube สำหรับคลิปนี้น้องปลื้มกับพี่ปล้อง คงต้องขอลากันไปก่อน กับคำพูดทิ้งท้ายเดิมๆว่า บรุย ขอบคุณค่ะ